พี่ดูเมาๆนะเนี่ยไหนขอตรวจหน่อยสิอ๋ออย่างน้อยก็ให้ความร่วมมือนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอถามเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายที่สกปรกหน่อยแล้วกันนะครับ จะไปสนใจหาอะไรล่ะฮะไม่มีใครสนใจหรอกไอ้หาเหมแววไอ้เวนเอ้ยลองถามเกี่ยวกับแบบมีชีวิตหรือเสียชีวิตไปแล้ว มึงเป็นบ้าหาอะไรวะกูก็กดกระดิ่งอยู่นี่ไงเวน โอเค โอเค ลุงนี่ลุงซื้อบิดหรือเปล่าเนี่ยอะ ลุงต้องการอะไร เอาไอ้ห่าด่ากูแล้วโอเคงั้นผมก็ขอให้ลุงกินยูสุให้อร่อยแล้วกันนะครับ ขอให้อร่อยนะครับกับซอสยูสุครับ60 ดอลลาร์ครับผม อย่างนั้นก็จ่ายตังค์ครับผมก็ผู้ที่ใช้บริการครับผม เดินกลับบ้านอย่างปลอดภัยสวัสดิภาพมาเยือนมาโปรดนะครับลุงกูโอเคป่ะวะเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้วลุงไม่ตกข้างทาง สวัสดี